เมื่อวันที่7ที่ผ่านมาถ้าตามวิชาเราที่เราเรียนเนี่ย ของวิชาพราหมณ์โบราณเนี่ย มันเป็น ราหูอมจันทร์แท้แล้วก็เป็นราหูอมจันทร์ที่ผันตัวเองเป็นโพธิสัตว์เข้าสู่พุทธ เพื่อช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก เป็นราหูอมจันทร์ในวันจันทร์แรม1ค่ำเปรียบเสมือนกันราหูอมปุ๊บพระจันทร์ก็ค่อยๆลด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 ลงไปเลย
อืม
จนครบแรม15ค่ำตรงกับวันจันทร์อีกครั้งหนึ่งด้วย แล้วก็เกิดราหูอมพระอาทิตย์นี่แหละ
ค่ะ
มันจะเกิดราหูอมพระอาทิตย์นี่แหละเราก็เลยมาทำเทปวันนี้ให้คุณได้รับรู้กัน แต่ปกติเนี่ยมันอมแบบนี้มันก็จะไม่เกิดซ้ำนะ
ค่ะ
อืม
มันมีแค่วงรอบนี้เท่านั้นที่มันเกิดซ้ำ
อ๋อที่มันใกล้รอบเดือน
ในรอบ 15วัน
ในรอบเดือนเนี่ยที่มันเกิดซ้ำ
ค่ะ
เออ
แต่ครบ15วันแล้วมันอมเนี่ย
อืม
มีแค่ครั้งนี้นะ
เออ
ตำราโบราณเขาบอกว่าให้เขียนเมื่อไหร่ที่เห็นราหูอมจันทร์เต็มดวง
ค่ะ
แล้วเป็นราหูแท้ก็คือครบ15 วัน
ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้
แล้วกินพระอาทิตย์เนี่ย
อ่า
ให้นำแผ่นคำก็คือแผ่นทองคำเนี่ย
อืม
แผ่นสุวรรณแผ่นคำเนี่ย
อืม
เขียนแล้วก็ฝังไว้ที่หัวเสา ซึ่งเขาเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่ราหูพาดผ่านราหูทับราหูอยู่ในเกณฑ์มันจะแปลจากเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี2เท่า อันเนี้ยคือเขาเชื่อว่ามันเป็นตำราโบราณนะ ตรงกลางแล้วใส่ดวงลงไปเนี่ย ถ้ากับดวงเราเนี่ย
คือคนทำเดี๋ยวอาจารย์จะใส่ดวงให้
นั่นเป็นลัคนาดวงต้องใส่ลงไปเลยนั้น
เดี๋ยวอาจารย์จะใส่ตรงนี้ให้
ใช่ใส่ดวงลงไปในนั้นแล้วก็เอาไปบูชาเอาไปใส่กรอบบูชาที่หิ้งพระ
อ่าโอเค อ่า อืม
เขาว่าดวงจะไม่ตกอีกเลย ครับท่านผู้ชมรายการมันตสยามครับ วันนี้เราก็ได้กลับมาพบกับรายการมันตสยาม ซึ่งเป็นเทปประจำสัปดาห์
ครับ
แต่นานหน่อยเพราะปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้อัดละ
แน่นอน ใช่
หลังๆมาเนี่ยงานเราเยอะมากเพราะว่า เรามีวัตถุมงคลที่ทำมาไว้ค้างเก่าเป็นจำนวนมาก แล้วก็ต้องมานั่งไล่ทำตามฤกษ์ และที่สำคัญก็คือต้องเตรียมงาน ล่วงหน้าของการฉลองวิหารเซียนมันตสยามด้วย
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีแน่ตั้งใจจะจัดงาน9วัน9คืน
โอ้โห
ให้มีการละเล่น ทั้งซอย
อือหือ
ก็คือตรงไหนมีจุดว่างเป็นลานดินเนี่ยเราจะติดต่อให้เขามีการละเล่น เราอาจจะไปขอเช่าพื้นที่ เพื่อให้ชาวบ้านที่มาร่วมงานเนี่ยมีที่จับจ่ายใช้สอยร้านค้าอะไรกันอย่างนี้เลย9วัน9คืนจะทำให้ มันใหญ่ที่สุดที่มันจะใหญ่ได้ เอางั้นแหละง่ายๆ เราก็เลยไม่มีเวลาว่างมากผนวกกับช่วงเนี้ย หลายๆวัดแล้วก็ขอช่วยในการ ปลุกเสกวัตถุมงคลหรือให้ไปเป็นที่ปรึกษาในการสร้างถาวรวัตถุกับวัดวาอาราม และเสนาสนะหลายที่เราก็เลยไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าเราตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลร่างกายตัวเราความรู้เนี่ย ให้ไปกับคนที่มีประโยชน์ เราจะเป็นคนที่แนะนำ หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์วัดวาอารามหรือหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเนี่ยส่วนใหญ่เราแนะนำโดยเราไม่ได้เก็บเงินเก็บค่าใช้จ่ายอะไร เพียงแต่ว่าเราเอาวิชาความรู้เราไปช่วยได้ในสิ่งที่เราจะช่วย รวมถึงสมาชิกรายการบรรทัดสยามด้วย หลายๆคนเนี่ยถามเรามาว่าอาจารย์ครับสร้างวิหารเซียนเนี่ยอาจารย์ตั้งใจเอาไปทำอะไร คำถามเนี่ยเมื่อวันที่เราจัดพิธีวันที่7ที่ทำพิธีราหูก็มีหลายๆคนได้นั่งฟัง ความในใจที่เราวางไว้ เราคิดแค่นี้เอง คือลูกศิษย์ที่เชื่อเราน่ะมีมาก แล้วถ้าเราตายไปวันหน้า อะไรจะเป็นที่พึ่งให้คุณได้ ถ้าคุณเดือดร้อนมาคุณจะไปหาใครในเมื่อเราไม่อยู่แล้ว เราก็เลยได้ใช้วิชาความรู้เราเนี่ยสร้างทุกที่เอาไว้ สร้างทุกที่เอาไว้ที่เราสร้างเนี่ยสร้างเอาไว้เพื่อว่าเมื่อไหร่เราไม่อยู่เนี่ย แล้วคุณเดือดร้อนเนี่ยเพียงแค่คุณมาขอ คุณมาไหว้เราใช้วิชาฮวงจุ้ยเราใช้วิชาไสยศาสตร์วิชาความรู้เราสร้างทุกที่ขึ้นมาเนี่ยให้เป็นที่สิงสถิตแห่งเทพ สิงสถิตแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นลานที่เชื่อมฟ้าดินเชื่อมดาวที่สลายพลังงานร้ายเสริมพลังงานดีได้เพียงแค่คุณมาไหว้มาทำการสักการะเนี่ย คุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยในสิ่งที่คุณเจอ เราพูดณวันนี้ไว้เลย ทุกสถานที่ที่เราสร้างเนี่ย ไม่มีค่าดอกไม้ธูปเทียน ฟรี ฟรีเลยแล้วแต่คุณเลยจะทำบุญหรือไม่ทำบุญเราไม่ใช่ว่า ไม่มีเราจะสั่งทุกคนเอาไว้ตั้งแต่เรามีชีวิตเลยว่า ห้ามมีปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้นกับคนที่เขาเอาดอกไม้ธูปเทียนไปแบบฟรีๆแม้กระทั่งพูดก็ห้าม หนำซ้ำยิ่งต้องให้ความสำคัญกับคนเหล่านั้นให้เยอะขึ้น แสดงถึงว่าเขาลำบากมามากจริงๆเขาถึง อยู่ในสภาวะลักษณะแบบนั้นเราต้องมีความเมตตาต่อเขาช่วยเขาไป เจตนาแห่งการสร้างเราเนี่ยก็คือเราก็สร้างทุกที่ขึ้นมา ทุกที่ที่เราสร้างเราไม่ได้เรียอะไรใครเลยนะ เราไม่เหมือนที่หลายที่ที่ว่าจะทำไอ้นั่นเท่านู้นบาทเท่านี้บาทไม่มี เรามีแค่ที่ผ่านมาของวิหารเซียนที่เห็นว่าสำคัญเนี่ย มีแค่ห้องน้ำ10 ห้อง ที่เราเอาวัตถุมงคลเรามาให้บูชา และเราพูดว่าเราจะเอาเงินไปทำอะไร กับวิหารเซียนก็คือห้องน้ำเท่านั้น แต่นอกนั้นคือไม่มี เราทำขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้เรี่ยไรใครใดๆทั้งสิ้น เพราะเราถือว่าเศรษฐกิจแบบนี้ มันก็เป็นการยากที่หลายๆคนเนี่ย จะมา ทำคุณเอาเงินที่มี ไป เกื้อหนุนจุนเจือครอบครัวคุณดีกว่า แล้วก็วัตถุมงคลหลายๆหลายๆรายการที่เราออกเนี่ย เกิดมาจากว่ามันมีลูกศิษย์กลุ่มใหญ่ๆเลยกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเขาตามพิธีกรรมตามวัตถุมงคล แล้วก็เรียกร้องกันจังเลยอาจารย์เมื่อไหร่จะออกหายไปสัก2 อาทิตย์เนี่ยเอาละอาจารย์มีอะไรไหมอาจารย์เนี่ยไม่มีอะไรเลยเหรอหนูรู้สึกว่า มันเบาไปนะช่วงนี้มันแผ่วไป ซึ่งจริงๆอ่ะเราก็เหนื่อยนะ นำสารเนี่ยตามพิธีแต่ละพิธีอย่างที่ผ่านมา7เมื่อวันที่7อ่ะ ทีมงานเตรียมล่วงหน้า2 วันนะ คุณมาร่วมพิธีกันแค่3 ชั่วโมงไม่ถึงด้วย แต่ทางทีมงานต้องเตรียมงานล่วงหน้า2 วัน นำซ้ำเสร็จไปแล้วยังมาเก็บงานอีก2 วันด้วยกว่าจะเข้าสู่สภาวะปกติได้ แต่อันนี้เราก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเราไม่ได้ทำตลอด เราทำเฉพาะมีฤกษ์สำคัญสำคัญหรือที่มันใช้ได้จริงเท่านั้นกับสมาชิกเราเนี่ยเราถึงจะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยพิธีกรรมเรามีไม่ปล่อยหรอก เราจะมีก็ต่อเมื่อ มันจำเป็นเราจะมีก็ต่อเมื่อมันใช้ได้จริงเท่านั้น อย่างเทปเนี่ยวันเนี้ยที่เรามาอัดรายการให้คุณเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องต่อเนื่องของราหูที่ผ่านมาเมื่อวันที่7 กันยาเนี่ย หลายคนเลยไม่กล้าทำ ไม่กล้าทำพิธีบูชาราหูไม่กล้าทำพิธีไหว้ไม่กล้าทำพิธีละเลยหลายๆคนหลายๆหลายๆที่เลย เอามาแม่งแทบจะหมดประเทศอ่ะก็ยังไม่เคย ปกติในปรากฏการณ์แบบนี้คือมันต้องแย่งชิงกันทำ
อ่ามันต้องแยกกันไหว้อ่า
อ่ะแต่ว่าด้วยสภาวะหลายๆอย่างปราบปรามผู้วิเศษมั่ง
อืม
สภาวะที่กลัว เรื่องคำพูดคนว่ามันเป็นจันทร์สีเลือดมั่ง มันเป็นของไม่ดีมั่งอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ภูมิปัญญาของใครของมัน อย่างเมื่อวันที่7ที่ผ่านมาถ้าตามวิชาเราที่เราเรียนเนี่ย ของวิชาพราหมณ์โบราณเนี่ย มันเป็น ราหูอมจันทร์แท้แล้วก็เป็นราหูอมจันทร์ที่ผันตัวเองเป็นโพธิสัตว์เข้าสู่พุทธเพื่อช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก เป็นราหูอมจันทร์ในวันจันทร์แรม1 ค่ำเปรียบเสมือนกับราหูอมปุ๊บพระจันทร์ก็ค่อยๆลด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 ลงไปเลย
อืม
จนครบแรม15 ค่ำตรงกับวันจันทร์อีกครั้งหนึ่งด้วย แล้วก็เกิดราหูอมพระอาทิตย์
ค่ะ
นี่แหละ มันจะเกิดราหูอมพระอาทิตย์นี่แหละเราก็เลยมาทำเทปวันนี้ให้คุณได้รับรู้กันเพราะว่ามันเป็น ถ้าพูดแบบสถาอะไรนะเด็กเด็กรุ่นใหม่มันเป็น quest ต่อเนื่อง
เป็น quest ตอน
เหมือนคนเล่นเกมอ่ะเล่นเกมอ่ะเห็นไหม
อ่าใช่โอ้ใช่ใช่โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่
กูเห็นไหม
โอ้โห
อินเทนะ
ธรรมดา
เออใช่
มันเป็น quest ต่อเนื่อง
เออไอเกมมีตังค์
ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
ได้
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แม่งดูไอ้ตังเล่นเกมมากเกินไป
ใช่ใช่ quest ตอนนี้
คือมันเป็นเหมือนการเก็บ item
แน่
อ่
เก็บ item ที่เราจะต้องทำต่อไป จริงๆแล้วมันเป็นการครบรอบของวงพระจันทร์พอดี หากเราเนี่ยได้ทำพิธีบูชาไปเมื่อวันที่ 7แล้วเรายังกลับมาทำในรอบนี้ที่ครบ15วันเนี่ย
อืม
แล้วมันจะไปเกิดราหูอมพระอาทิตย์ในตำราวิชาโบราณเขาบอกว่า ราหูเนี่ยกินจันทร์จนหมดพลังเลยก็คือกลืนกินมาอยู่ในตัวโดยสมบูรณ์ และเราทำการบูชาราหูก่อนที่ราหูจะไปคาย กินพระจันทร์เนี่ย
ค่ะ
เท่ากับตัวเราเนี่ยจะมีพลังแห่งดวงจันทร์
อืม
อยู่ในเราสมบูรณ์ คนที่มีพระจันทร์เสวยอายุดวงดี15ปี
โอ
อืม้
เห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะกลายเป็นมีจันทร์อยู่อิทธิคุณของดาวจันทร์อยู่ในตัวนะ
15 ปี
ดวงดี15ปีพระจันทร์คือเงิน
เงิน
พระจันทร์คือความรัก
อืม
เสน่ห์
พระจันทร์คือความสัมพันธ์
อืม
อืม
เงินความรักดีแน่นอน
อืม
15ปี
อืม
อืม
แต่เราต้องบูชาวันที่22นี้ด้วยนะ
อ๋อ
มันถึงจะครบเพราะว่า
ต้องบูชาคู่อย่างเงี้ยอาจารย์
วันที่22กันยาที่กำลังจะถึงเนี่ย
ค่ะ
จะเกิดปรากฏการณ์ราหูอมพระอาทิตย์
พระอาทิตย์
อืม
สุริยุปราคาแต่เมืองไทยมองไม่เห็น
โอ้
อ๋อ
แต่เมืองไทยเนี่ยมองไม่เห็นแต่ปกติเนี่ยมันอมแบบนี้มันก็จะไม่เกิดซ้ำนะ
ค่ะ
อืมอืม
มันมีแค่วงรอบนี้เท่านั้นที่มันเกิดซ้
อ๋อที่มันใกล้รอบเดือน
ในรอบ 15 วัน
ำในรอบ เดือนเนี่ยที่มันเกิดซ้ำ
ค่ะ
เออ
แต่ครบ15วันแล้วมันอมเนี่ย
อืม
มีแค่ครั้งนี้นะ
โอ้โห
แปลว่ารอบนี้คือความรุนแรงที่สุด
เขาเรียกราหูแท้ใน
ราหู
อ๋อราหู
วิชาพราหมณ์
แท้
แท้
โบราณเนี่ยเขาเรียกโสโลโพธิสัตว์ก็คือราหู เป็นโพธิสัตว์ครั้งแรก
อ
อืม
ที่เข้าสู่ศาสนาพุทธก็คืออยู่ในความเชื่อของ
ืม
ค่ะ
อืม
พุทธะ ซึ่งผันตัวเองเป็นโพธิสัตว์คอยช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก
อืม
โดยกลืนกินพลังแห่งพระจันทร์
อืม
เต็มตัว
ครับ
และถ้าเราทำการบูชาก็เปรียบเหมือนเราก็ได้พลังงานแห่งพระจันทร์
พระจันทร์
ทำเต็มตัวมาหาเราด้วยเหมือนกัน
อืม
เราก็เลยเล็งเห็นว่า ในวันที่22กันยาซึ่งตรงกับวันจันทร์เนี่ย มันตสยามก็เลยจะทำพิธีบูชาราหูอมพระอาทิตย์ ที่แท่นวิหารเซียน
ค่ะ
อืม
มันตสยามเหมือนเดิม
ครับ
เราจะทำการบูชาเหมือนเดิม แล้วก็สเต็ปในการบูชาก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมก็คือมี1ตะเกียง
อืม
ก็คือมี1สตวงก็
ค่ะ
อืม
คือ
หนึ่งสตวงจานแถมตะเกียงให้หนึ่งตะเกียง
1สตวง 1 ตะเกียงด้วยก็
อ่า
อ่า
ค่ะ
คือจะมีทั้งสตวงแล้วก็ตะเกียง
ค่ะ
อ่า
แล้วก็สเต็ปที่2เนี่ยก็จะมีสตวงตะเกียงแล้วก็ได้ราหูอมพระอาทิตย์
อ่านี่ได้ครั้งที่เราได้องค์พระจันทร์ครั้งนี้
พระอาทิตย์ หนึ่งฝา
ได้พระจันทร์
ได้องค์พระอาทิตย์อ่า
อ่าพระอาทิตย์หนึ่งฝา
คราวนี้ นี่แหละคือมูลเหตุที่เราไม่บอกคราวที่แล้ว
อืม
เราอยากจะรู้ว่าคุณเป็น FC มาจากสยามจริงไหม
อืม
เราเลยไม่บอกแม้กระทั่งเปล่าไงก๊อฟก็ไม่รู้นะ
อืมใช่
ใช่
ทีมงานตัดต่อก็ไม่มีใครรู้เพราะเนี่ย
ใช่
มาบอกเมื่อไม่กี่วันนี้เองเนี่ยมันมีนี่มันตอบมาอัดเลย
อืม
ใช่
แล้วก็คนที่บอกเขาจะทำให้อาจารย์กูก็ไม่รู้กันแล้วแต่มึง
อืม
เพราะก็ถือแต่กูทำอยู่แล้ว
อืม
แต่เราตั้งใจไว้เพราะว่าเมื่อ เทปที่แล้ว
อืม
เมื่อวันที่7 step ที่3
ใช่
10,000ถึงจะได้ประกบคู่
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถึงจะได้ประกบคู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
แต่คราวนี้เราก็เลยตั้งใจให้มี step ที่2เพื่อคุณจะได้1ฝา
อืม
อ่า
ในราคา 2,000
อ่า
ค่ะ
ใช่ไหมในราคา 2,000 แล้วคุณมาทำอีก1ฝาวันเนี้ย
อ่า
ในวันที่ 22เนี่ย
ในรอบนี้
อีก
อ่าอ่า
ค่ะ
2,000 ถ้ากับคุณได้อีกฝาไปประกบเลย
ประกบกันอ่า
ใช่แล้ว ค่ะ
อ่า
ประหยัดไป 6,000
อ่า
เห็นไหมถ้าคุณเป็น FC เนี่ยอาจารย์แขกจะ ที่ใส่และสันดานแบบเนี้ย
อ่า
คือกูไม่อยากได้เงินเยอะกูพูดว่ากูไม่อยากได้เยอะ ก็ประกบเลยถามว่าคนที่ทำไป 10,000 ครั้งที่แล้วได้ไงไอ้ราหูที่ลงไปรอบที่แล้วที่เป็น2ฝาน่ะโคตรแรงเลย
อืม
แต่รอบนี้จะมาลงแบบนั้นไม่ได้แล้ว
อืม
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ได้มองเห็น
ค่ะ
อ๋อ
มันไม่ได้มองเห็น
เพราะว่ามันไม่ได้เรามองไม่
เราไม่ได้มอง
ใช่เรา
เห็นอ่า
ไม่เห็นด้วยตา
มองมันไม่เห็น
อ่าอ่า
เราก็เลยทำ2ฝาเมื่อคราวที่แล้วแต่ในครั้งนี้แต่ครั้งนี้ไม่มี2ฝา
ถ้ากับครั้งที่แล้วแรงกว่า ถ้ากับครั้งที่แล้วแรงกว่า
อ่า
ครั้งที่
ไม่มีครั้งนี้ลง2ฝาไม่ได้
เอาครั้งนี้ลงสองฝาไม่ได้ด้วย
ใช่ลงพร้อมกันทีเดียว2ฝาไม่ได้
ใช่
อ๋อ
แต่เนี่ย เราจะลง2ฝาให้
อืม
คือเราจะลงอีกฝาหนึ่งก็คือราหูอมพระอาทิตย์ให้
อ่า
อ่าสำหรับคนที่ step 2,000
step 2,000แล้วคุณก็เอาไปประกบกัน
อ่าอ่า
ค่ะ
แต่พลังเนี่ย สูสีเลยกับไอ้ที่ลง2ฝาคราวที่แล้ว
อ่าอ่า
อืม
แต่มันจะต่างเพราะว่ามันลงดวงไม่ได้
อ๋
อ
มั
ืม
อ
นจะลงดวงไม่ได้แต่ไอ้2ฝาใครแล้วดวงล้วนๆ
อ่า
เออ
ใส่ดวงไปล้วนๆ
ใช่ใช่
เออ
แต่มันก็ดีกันคนละอย่างนะ
ค่ะ
อืม
แต่ฝารอบนี้นี่เป็นราหูอมจันทร์เต็มโพธิสัตว์
อ๋อแต่โพธิสัตว์อืม
เนี่ยมันก็ได้ดีชิงดีชิงเด่นกันคนละอย่าง
อืมอืม
เราก็ไม่ทำให้คนที่ได้2ฝาเนี่ยจะไปประกบ2ฝาเนี่ยคุณไม่ต้องไปน้อยใจ
อืม
พุทธคุณคุณโดดเด่น
อืม
ในเรื่องการถ้าคุณพกไว้เปรียบประดุจว่ามันจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ
เมตตา
ทั้งทางตรงและทางวิญญาณ
ทางอ้อมอืมอืม
อืม
เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยเหลือในวิชาความเชื่อนะของระบบพราหมณ์
อืม อืมอืม
ส่วนคนที่ได้2ฝาไปคราวที่แล้วเนี่ยก็เปรียบเสมือนคุณเป็นแม่ทัพ
อ๋อ
เป็นจักรพรรดิเป็นนายกองก็คือมีอำนาจยิ่งใหญ่เลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ซึ่งไปคอยช่วยเหลือไอ้คนที่ได้ฝาเนี่ย
อ่า
อ่าฮะ
ไปประกบ2ฝาอีกที
อ่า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 
อะไรแบบนี้
ค่ะ
มันคนละ step คนละขั้นกัน
ใช่ส่วนไอ้ step ที่3ของ
รอบนี้
ที่
วันที่22เนี่ย
ค่ะ
อืม
จะได้เป็นตะกรุดเนี่ยตะกรุด
อ๋อเป็นตะกรุด
จะได้ตะกรุด หัวใจ ราหูโพธิสัตว์
อืม
ราหูโพธิสัตว์ก็คือเอา3เลิกมารวมกันเป็น 1อันนี้ถ้าใครก็จะทำพิธีแต่สตวงเนี่ยจะพิสดารกว่าคนอื่น
โอ้โห
อืม
สเต็ปสามนี่ใช่ไหมอาจารย์
step 3เนี่ยจะทำสตวงไม่เหมือนคนอื่นเลย
ค่ะ
จะต้องทำพิธีบูชาไม่เหมือนคนอื่น
อืม
เขาจะต้องมีทั้งขันครูมีทั้งสตวงมีธงมีอะไรอย่างนี้ไม่เหมือนคนอื่นหนักกว่าคนอื่น
อ๋อ หนักกว่าคนอื่น อืม
แต่อันนี้จะดีตรงที่ว่า ไม่ควรเอามาพกติดตัว
อ้าวตัวที่บ้านนี่อาจารย์
เพราะว่าวิชาเนี่ยเปรียบสมัยก่อนเนี่ยตะกรุดเนี่ยเขาจะเอาไปลงเป็นหลักเมือง
อ๋อ
เอาไปลงเป็นแบบหลักชัยใหญ่ๆซึ่งเขาเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่ราหูพาดผ่านราหูทับราหูอยู่ในเกณฑ์
อ่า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 
มันจะแปลจากเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีสองเท่า
อืม
ที่บอกว่าราหูดีอ่ะ
อ๋อ อ่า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 
ค่ะ
อันนี้ก็ทำไม่ค่อยได้นะแต่อันเนี้ยสามารถทำได้แค่60ดอก
อ๋อ
อ๋อ
ที่เขาออกมีแค่60ชุด 60ดอกแค่นั้น
มีแค่ 60 คนที่ได้
อ๋อ
เอาไปฝังร้านดี
ฝังเลยอาจารย์
ฝังบ้านเจาะฝังเลย
อ๋อ
แต่ถ้าย้ายบ้านขุดขึ้นมาไม่ได้นะ
อ้าว
คนขุดซวย
อ๋อ
เอาเหรอ
ก็คือต้องเป็นบ้านเองหรือถ้า จริงๆอ่ะมึงดี20 ปีด้วยนะไม่ใช่ดีปี2ปี
เออ
ดี44 ปี
44 ปี
45 ปีโดยประมาณอ่ะ
45 ปี
40 กว่าปีบ้านหลังนั้นจะดีขึ้นไป40กว่าปี
อือหือ
เพราะฉะนั้นกูถือว่าคุ้ม
อืม อ้าวอาจารย์แล้วที่อยู่คอนโดทำไงอ่ะ
อยู่คอนโดก็ต้องแขวนอย่างเดียวแต่ที่
สมาชิกอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
จริงฝังดีกว่า
ฝังดีกว่า
ฝังดีกว่า
ถ้าคอนโดจุดได้ขอเจาะได้หน่อยก็เจาะอย่างเงี้ยอาจารย์
ถ้าเจาะได้เจาะเลย
อ๋อ
ถ้าเจาะพื้นได้เจาะเลย
อาจารย์ความหมายอาจารย์คือฝังไงก็ดีกว่า
ฝังยังไงก็ดีกว่า
อ๋อ
ฝังก็
แล้วฝังตรงไหนอาจารย์ตำแหน่ง
ในเสาได้ให้ฝังในเสา
เสาเลยอาจารย์
ฝังอะไรก็ได้ที่มันตั้งตรงอ่ะ
อ๋อไม่ได้ฝังตรงพื้นไอ้ตรงที่เป็นเสาอะไร
ใช่แต่คราวนี้เสามันตั้งตรงนี้นะเราเจาะอย่างนี้ได้
อืม
ไม่ได้ไปเจาะให้มันดีที่สุดคือเจาะตั้งตรง
อ่าอ่า
แต่ถ้ามันเจาะตั้งตรงไม่ได้เจาะอย่างนี้ก็ได้
อ๋อเจาะไงให้ตะกรุดอะตั้งตรงครับวางอย่างนี้ดีที่สุดแต่ถ้า
ดีที่สุด
ดีที่สุด
อย่างนี้ก็คือก็ไม่ได้อีกก็ได้อย่างนี้แต่ให้ดีที่สุดคือตั้งอย่างนี้
ก็ได้เหมือนกัน ใช่ก็คือถ้าจะเจาะตั้งยี่ต้องปีในบนฝ้าแล้วเจาะบนหัวเสาลงมา
อ๋อ อ๋อ
หรือถ้าไม่ได้ก็เจาะเฉียดเสาลงไปเลย
แล้วก็ทิ้งลงไปอย่างเงี้ยเลยเนี่ยอาจารย์
ใช่เจาะสมมตินี่เป็นเสาใช่ไหมเป็นเสาตั้งมาเนี่ยก็เจาะข้างเสาเลย
อ่า จากข้างๆข้างๆเสาเนี่ยเป็นรูแล้วก็หยอดลงไป
นั่นแหละ ใช่มันจะเป็นแกนค้ำสวรรค์ฟ้าดิน
อ๋อ อืม
ถ้าเกิดว่าบ้านเราเนี่ยเมื่อไหร่ที่ราหูพาดผ่านหรือราหูดีหรือเข้ายามกลางคืนเนี่ย
อาจารย์แล้วสู่บ้าน
ก็จะดีเลย
บ้านอย่างบ้านตึกอย่างเงี้ยไม่มีเสาอะแต่ไงอาจารย์ถ้าเป็นอาคารพาณิชย์เหมือนบ้านเหมือนที่เนี่ย
มีมันจะต้องมีเสาข้างไม่จำเป็นต้องอยู่กลาง
อ๋อเสาอะไรก็ได้เงี้ยอ๋อ
เสาไหนก็ได้ต้นไหนก็ได้ได้หมด
อ๋อไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางอยู่ข้างๆขอให้เป็นขอ
ใช่เสาห้องน้ำยังได้เลยได้หมด
อ๋อขอให้เป็นหลักเสาอย่างเดียวพอ
ใช่ขอให้เป็นเสาที่ตั้งขึ้นไปได้หมด
อ๋อ โอเคโอเค
แล้วถ้าสมาชิกที่ เช่าห้อง และต้องย้ายอยู่ตลอดอะค่ะ
ก็ฝังไม่ได้
ฝังไม่ได้ทำไง
แขวน
ตอนนี้กูก็ไม่รู้นะ เพราะว่าโบราณมันไม่มีตึก
<laughs> เออ
มันเป็นตำราโบราณ
อืม
ตำราโบราณเขาบอกว่าให้เขียน
เออ
เมื่อไหร่ที่เห็นราหูอมจันทร์เต็มดวง
ค่ะ
แล้วเป็นราหูแท้ก็คือครบ15 วัน
อาที่อาจารย์พูดไปกี้
แล้วกินพระอาทิตย์เนี่ย
อ่า
ให้นำแผ่นคำก็คือแผ่นทองคำเนี่ย
อืม
อืม
แผ่นสุวรรณแผ่นคำเนี่ย
อืม
เขียนแล้วก็ฝังไว้ที่หัวเสาเขาบอกแค่นั้นเอง
อื
ตำรามาเขียนไว้อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
ม อืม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 ค่ะ
เขียนไว้เท่านั้น
ค่ะ
อ่า
แต่คราวนี้ในความคิดกูเนี่ยจากที่กูศึกษาไสยศาสตร์โหราศาสตร์เนี่ย กูว่าเขาเอาเคสของความตั้งตรงของมันไม่
อ๋อตั้ง
ความเที่ยง
อ่าอ่า
ตรงอ่า
แท้ของมัน
ค่ะ
อ่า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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราฝังให้ตรงอ่ะกูว่าได้หมด หรือเราฝังในสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์เนี่ยกูว่าได้หมด
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องย้ายบ้านเช่าอย่างเงี้ยฝังไว้
ก็คงไม่ได้
นี่ไงกูกำลังจะบอกว่า คือเขาบอกว่าให้ฝัง
อ่า
ค่ะ
บนหัวเสา
อ่า
แต่ย้ายเนี่ยกูไม่รู้ว่ามันจะได้ไม่ได้
พออาจารย์บอกถอนไม่ได้ด้วย
แต่ถ้าไม่ย้ายคือถ้าฝังลงไปในพื้นเมื่อไหร่ถ้ามึงไปขุดทุบขุดเจาะขึ้นมาใหม่เนี่ย
อ่าคนจุดซวย
มันสะเทือนบ้านทั้งหลังในวิชาฮวง
เออ
อืมอืมอืม
จุ้ย
เออเออ
ค่ะ
มันอาจจะส่งผลร้ายได้
เราก็หลีกเลี่ยงตรงนั้นละกัน
เออเออ เออเออ
นั่นแหละแต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดถ้ามึงเช่าห้องเช่าคอนโดอะไรเงี้ย
อืม
กูยังไม่เคยนะคือกูพูดตรงๆอ่ะนะกูยังไม่เคยถ้าเกิดมึงยิงสว่านเจาะน็อต
อืม อ่า อ่า
แล้วมึงเอาเนี่ยไปใส่หลอดแล้วแขวนตั้ง
อ๋อ
ก็ แต่มึงต้องไปลองดูนะเพราะกูก็ไม่เคย
อ๋อเขาจะความหมายอาจารย์ยิงน็อตเข้าไปแล้วใส่หลอดแขวนไว้เลยมันให้มันแนวตั้งอย่าง
ค่ะ
ใช่แต่กูไม่มั่นใจนะคือที่กูคิดเอาเองนะ
นี้ อ่าอ่าอ่า
อ่าฮะ
แต่กูเพราะกูยังไม่เคยทำเพราะมันตำรามันไม่มีแบบนั้น
อ่า อ่า อ่าอ่า
อืม
ตำราเขาบอกว่าให้เจาะบนหัวเสาแล้วฝังเอาไว้
เข้าใจ
ค่ะ
อ่าอ่า
เราจะเห็นบ้านไทยโบราณเขาชอบคว้านบนหัวเสาแล้วใส่
อ่
อ่าใช่
ของอ่ะ
า
เขาเอาเคสที่ว่ามันตั้งตรง
อ๋อ
แล้วมันเป็นเสาเอกเสาโท
อืม
แทนพระอาทิตย์พระจันทร์ไง
ค่ะ
อืม
เสาเอกมันต้องมีเสาโทด้วยนะ
อ่าอ่า
ใช่
เพราะก็แทนพระอาทิตย์พระจันทร์
อ่า
ค่ะ
และส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะดูดวงครับมันจะอยู่ทิศนู้นทิศนี้ถ้าเป็นบ้านโบราณ
อ๋อ อ่าตำแหน่งไหนอ่ะอ่า อ่าอ่าอ่า
แต่คราวนี้ตั้งแต่ที่ผ่านมาในชีวิตกูกับชีวิตของอาจารย์หลายๆคนที่เขาสืบทอดมาเนี่ยเขาบอกว่าฝังไว้ในพื้นบ้านก็ได้ให้มันตั้งตรงอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่คราวนี้ถ้าเกิดถ้ามึงจะไม่ได้จริงมึงจะเจาะแขวนกูก็ไม่รู้ไง
ไปลองดู
อืม
มึงต้องไปลองดู
เออไปลองดู
มึงต้องไปลองดูแต่ถ้าถามกูนะ
พออาจารย์ก็บอกจริงว่าอาจารย์ก็ไม่รู้
แต่ต่อให้มึงเช่ากูว่าถ้ามึงฝังไว้กูว่าก็เทพนะ
อืม
ถ้ามึงคิดจะอยู่นานแต่ถ้ามึงคิดจะอยู่ไม่นานมึงอย่าฝัง
อืม
มึงก็มาพกไว้ก่อน
อืม
อ่าเก็บไว้ก่อน
ค่ะ
เก็บไว้ก่อนถ้ามึงมั่นใจแล้วมึงค่อยฝัง
อ่าอ่า
ค่ะ
เพราะว่ากูก็ทำได้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว
อ่า เอออันนั้นง่ายสุด
ใช่
วิธีง่ายสุดของมึงก็คืออย่างนั้นแหละ
อืม
แล้วแผ่นใหญ่อะคะอาจารย์
อืม
ไอ้แผ่นนี้นี่เป็นสุริยาทรงกฎ ในวิชาไทยอันนี้ทำยากมาก มึงจะเห็นว่ามันมีพาน อยู่ข้างล่างแล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นยันสุริยาทรงกฎตรงกลางเป็นดวง
งานนี้เป็นดวง
อันเนี้ยมันเป็นยันลงหลักเมือง
หลักเมืองเลย
ใช่คือเป็นยันลงหลักเมืองแล้วก็ อันเนี้ยคือเขาเชื่อว่ามันเป็นตำราโบราณนะ ตรงกลางถ้าใส่ดวงลงไปเนี่ย ถ้ากับดวงเราเนี่ย
คือ คือคนทำเดี๋ยวอาจารย์จะใส่ดวงให้
นั่นเป็นลัคนาดวงต้องใส่ลงไปในนั้น
เดี๋ยวอาจารย์จะใส่ตรงนี้ให้
ใช่ใส่ดวงลงไปในนั้นแล้วก็เอาไปบูชาเอาไปใส่กรอบบูชาที่หิ้งพระ
อ่าโอเค อ่า อ่า
เขาว่าดวงจะไม่ตกอีกเลย
ไม่ตกเลย
ใช่จะไม่ตกอีกเลยอัน
ก็อยู่บนพาน
อ๋อเพราะมันอยู่พานนะ
แผ่นนี้2 ปีแล้วนะ
จัน
เสกมา2 ปีไปทุกพิธีกับอาจารย์แขกมา2 ปี
โอ้โห
เราทำมา50 แผ่น
อันนี้คือ
แต่มีหลายคนได้ไปบ้างแล้วนะ
อ๋อมีคนได้ไปได้บ้างแล้ว
มีคนได้ไปบ้างแล้วที่เราไปดูฮวงจุ้ยให้นะ
อ๋อ อ่า
ได้ไปบ้างแล้ว
อ่าอ่าอ่า
แต่คนทั่วไปยังไม่มีใครได้
อ่าแล้วนี่คือ
เราจะมาลงในวันที่22เนี่ย
อ๋อลงให้วันที่ 22
เราจะมาลงในวันที่22แต่ถ้าใครจะบูชาแผ่นเนี่ย35,000
35,000
ใช่ 35,000แล้วก็
อ๋อ โอเคโอเค
สามารถลงดวงของ
ร้านอ่ะ
ถ้าเป็นห้างร้านบริษัทเอาชื่อมา
ชื่อร้านชื่อบริษัทนี้อ่าอ่า
ชื่อร้านมาแล้วเราจะคำนวณดวงเพราะมันจะต้องเอาชื่อร้านกับชื่อเจ้าของมา แล้วเรามาคำนวณดวงกลางมัน
อ๋อ
แล้วก็ใส่ลงไป แต่คนที่จะทำแบบนั้นได้ต้องมีดวงเป็นของตัวเองก่อนหนึ่งอันนะ
อ๋อ
ต้องมีอันเนี้ยเป็นดวงของตัวเองก่อนหนึ่งอัน
คือถ้าทำแผ่นแรกต้องใส่ชื่อตัวเองก่อน
ต้องมีของตัวเองก่อนแล้วก็ถ้าเกิดถ้าเรา
อันที่สองถึงจะใช้ชื่อร้านได้
อยากจะไปลงชื่อบริษัท
ค่อยเป็นแผ่นที่สอง
เราก็ต้องเอาดวงมาถอดกับบริษัท
อ่า
แล้วก็สร้างเป็นลัคนาที่ส่งผลดีกับอาชีพ
อืม
ใส่เข้าไปแทน
อืม
อะไรเงี้ยได้
อันนี้เท่าไหร่35,000
35,000
35,000
35,000
อันนี้ให้แค่20 คนนะ
20 คน
20 ท่าน
20 คน
20รายชื่อ
ครับ
อันนี้เป็นเทปของ
ราหูอมพระอาทิตย์
ราหูอมพระอาทิตย์
อืม
อันนี้เทพมากนะราหูอมพระอาทิตย์เนี่ยเพราะว่ามันจะเป็น สุริยะ
สุริยะ
สุริยะ สุริยุปราคา
อืม
ก็คือพระอาทิตย์อ่ะ
ค่ะ
มันจะเกิดในวันจันทร์ที่22เท่ากับแรม15 ค่ำ
อืม
ปี2568พอดี
อืม
เมืองไทยไม่เห็น
เมืองไทยไม่เห็น
แต่มันจะไปเกิดอยู่ในทะเล
อ๋อ
เกิดอยู่ในทะเลแปซิฟิกทางนิวซีแลนด์
อ๋อ
มันจะเกิดในเวลากลางคืน
อืม
อ๋อ
แต่มากินพระอาทิตย์
อ่าอ่าอ่า
อ่ะอ่ะ
อ่าพระจันทร์กินพระอาทิตย์ไงเออ
อ่าอ่า
เห็นไหม
อ่า
อ่าอ่า
ไม่มีนะ
เออ
อ่าอ่า
มันเกิดในเวลากลางคืน
เออไป
แล้วกินพระอาทิตย์
แต่มันกินพระอาทิตย์
และกินพระอาทิตย์ด้วยเออ
เออ
แต่มันกินพระอาทิตย์มันเกิดในเวลากลางคืนแต่มันกินพระอาทิตย์
งง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ธรรมดาก็ถึงบอกว่าพอ มันคายพระจันทร์ปุ๊บมันกินพระอาทิตย์ต่อเลย
อืมอืม
อืม
ที่บอกนี่ไง
ค่ะ
งี้ถ้าคนที่ทำ
เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้
ครั้งที่แล้วคุณจะทำครั้งนี้ด้วยเพราะว่าเป็นสิ่งต่อเนื่องกัน
ใช่
มันเป็น quest ต่อเนื่อง
มันเป็น quest ต่อเนื่องกัน
อันนี้เป็นคำใหม่มันต้องไล่เกี่ยว item
เออ
ที่วิหารเซียเนี่ยจะทำการบูชาดาว
ค่ะ
เพราะเชื่อมดาวโดยตรง
อืม
ในเวลา 9:09 น.
พิธีเริ่ม9:09 น
ของวันที่
22
22 กันยา
22 ใคร อยากจะมาก็มา
อืม
ค่ะ
ใครที่มาแล้วก็รู้แหละถ้ามาปุ๊บก็โดนนั่งสวดปัญจองค์การ
สวดมนต์ค่ะ
อืม
ได้แก่ตัวเอง
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
ถ้าสวดไปแล้วก็จะได้แก่ตัวเอง
ครับ
นั่นแหละส่วนครั้งนั้นก็ใครสนใจก็รีบเลยเพราะว่า
อืม
มีเวลาอีก2 อาทิตย์
เวลาจำกัดมากครั้งนี้
มีเวลาแค่10 วัน
น้อยมากน้อยมาก
น้อยมาก
มีเวลาแค่10 วัน
เออ10 วันเออ
แล้วก็ ทำยอดเท่าเดิม เพิ่มเติมไม่ได้
เพิ่มเติมมันอาชีพหายแล้ว
อ่า
ไอคนที่ไม่ทำให้เราชิบหาย
เพราะไม่ใช่เพราะไม่สามารถเพิ่มได้นะ
งั้นคนทำที่แล้ว
ทำคือตามยอดเท่าเดิมอ่ะเพิ่มเติมไม่ได้
รีบก่อนนะ งี้ถ้าเกิดว่าคนที่แล้วต้องรีบทำถ้าคนใหม่เข้ามาคนเก่าซวยเลย
ใช่
ใช่
ใช่ไหมอาจารย์เพราะอาจารย์ทำเท่าเดิมถ้าคนเก่าต้องรีบทำเพราะว่าถ้าคนเก่าช้าคนใหม่มาคนเก่าซวยเลย
ใช่ เรียบร้อยเราทำยอดเท่าเดิม
ซวยเลยคนเก่าซวยเลย
ใช่
เพราะว่าคน
มาไม่ได้แล้ว
เพราะว่าสตวงก็ต้องใช้อันเดิม
ที่ตกหล่นเยอะ ใช่ใช่
อ๋อ แล้วกับซวยเลย
แล้วสตวง
ใช่สตวงต้องใช้อันเดิม
สตวงเสียหายก็มี
ซวยเลยก็คือเท่ากับว่า คนที่ทำครั้งที่แล้วต้องรีบเลย
ใช่เพราะว่าถือราหูยังอมอยู่สตวงใช้อันเดิม
ต้องรีบเลยแล้วก็เพราะว่าถ้าคนมาใหม่เข้ามาเมื่อไหร่ปุ๊บคนเก่ามีหลุด
ใช่
อด
แน่นอน
แน่นอน
โอเค โอเค
ตามนี้
อ่ะ
สรุปยอดนะครับอีกที
ค่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ก็วันที่22กันยานะครับเวลา
ค่ะ
9:09 น.ที่วิหารเซียนนะครับอาจารย์แขกก็ทำพิธีราหูอมพระอาทิตย์นะครับก็จะมี3
ใช่แล้ว
step นะครับ
สี่
3 step นี้ไม่เกี่ยว
อ๋อนี่ไม่เกี่ยวโอเคสาม
มี3 step step แรกนะครับก็คือ 1,000 บาทนะครับก็มีสตวง
ค่ะ หนึ่ง
1กับ
ตะเกียงหนึ่ง
ตะเกียง 1นะครับแล้วก็ step ที่2ราคา 2,000 บาทนะครับก็จะได้ราหูอมพระอาทิตย์1อัน
ค่ะ หนึ่งฝา
แล้วก็สตวง1แล้วก็ตะเกียง 2 step ที่3
ตะเกียงสอง
10,000 บาทก็ได้ตะกรุดราหูโภคทรัพย์โพธิสัตว์
ค่ะ โพธิสัตว์ค่ะ
ราหูโพธิสัตว์1ดอก
ค่ะ
แล้วก็ได้สตวง
สตวงหนึ่ง
ตะเกียง9 แต่สตวงเนี่ยอาจารย์บอกไม่เหมือนคนอื่น
เก้า ใช่แล้ว
มีเยอะกว่าอย่างเดิมนะครับก็อาจารย์รับจำนวนจำกัดรับจำนวนเท่าเดิมไม่จำนวนจำกัดรับจำนวนเท่าเดิมเท่ากับวันที่ 7เพิ่มไม่ได้
อ่าฮะ เท่าเดิม เพิ่มไม่ได้ ใช่แล้วค่ะ
คนที่เคยทำวันที่7ต้องรีบนะครับเพราะว่าถ้าช้าคนใหม่เข้ามาปุ๊บคนเก่าหลุดยอดหลุดไม่รู้ใครหลุดอะแต่ต้องมีคนหลุดแน่นอน
ใช่ใช่ ใช่
คนเก่าวันที่7ต้องรีบทำเพราะอาจารย์บอกเป็นครั้งแรกที่ราหูอมพระอาทิตย์พระจันทร์ในรอบ15วันนะครับครั้งนี้เป็น
ถูกต้อง จ้ะ
ราหูแท้ที่อาจารย์พูดนะครับใครสนใจนะครับรีบติดต่อเพจต่างๆของเราได้นะครับ
ค่ะ